เราอะชื่อจักรแลน เราเป็นลูกคนเดียว คือแบบเราสวยและรวยมาก และพ่อแม่ก็รักเรามากด้วย เนี่ย บ้านเรา ใหญ่ใช่ไหมล่ะ วันๆเราก็ไม่ต้องทำอะไรหรอก แค่กิน เล่นเกม และก็นอน ชีวิตดีดี พ่อเราเป็นผู้ใหญ่บ้าน และนี่ก็พ่อเรา พ่อเรากำลังทำงาน ส่วนเราก็ไปโรงเรียน
นักเรียนการบ้านส่งครูหรือยัง การบ้าน เราลืมทำการบ้านนี่หว่า ทำไงดีวะ ทำไงดี คิดสิคิดสิคิดสิทำไงดีทำไงดีวะคิดสิ สมาธิเราต้องมีสมาธิไม่งั้นคิดไม่ออกแน่
สวัสดีครับท่านผอ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับมีอะไรรับใช้เนาะครับ
มาจาก นำลูกมาเข้าเรียนด้วยนี่แหละครับผม ที่โรงเรียนนี่แหละครับ
อ๋อ คือตอนนี้นี่มันเลยเวลารับแล้วก็ยอดเด็กเราเต็มเลยนะครับอยากจะให้คุณพ่อนี่ลองไปหาที่อื่นดูโรงเรียนเราเต็มแล้วครับที่นั่งไม่ว่าง
ช่วยสักหน่อยครับท่านผอนี่ถือว่าเป็น ค่าน้ำค่าไฟโรงเรียนกันแล้วกันนะครับ
เออมันจะดีเด้อครับ
นะครับ ช่วยสักหน่อยครับผมลูกจะได้มีที่เรียนครับผม
อ่ะเพื่อ การศึกษาของเด็กก็จะช่วยดูแลเนาะ อ่ะเดี๋ยว จะช่วยดูแลนะครับ
ครับผม
อ่ะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวจะคุณพ่อพาไปที่ห้องวิชาการให้ครูเขาจัดห้องให้นะเดี๋ยวจะประสานให้
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณคุณ
อ่ะ งั้นก็ได้เนาะเอา
ครับ
คิดออกแล้ว เฮียนเฮียน อะไรเหรอ คือ เรามีเรื่องขอให้เธอช่วยหน่อย เรื่องอะไรเหรอ คือว่าการบ้านเรายังไม่เสร็จเลยอะพอดีเมื่อคืนเราต้องช่วยพ่อทำงานจนดึกเลยอะ แล้วยังไงอะ ช่วยทำให้เราหน่อยนะ นะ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 ขอร้องล่ะ ไม่เอาหรอก นะ ขอร้องล่ะ เดี๋ยวเรามีค่าตอบแทนให้ โอเคไหม เออ ก็ได้ก็ได้ ขอบใจนะ
อ้าวนักเรียน การบ้านเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วเอามาส่งได้แล้วลูก นักเรียนหมดชั่วโมงแล้วนะคะ เก็บสมุดหนังสือค่ะ ใบงานชิ้นนี้นะคะ ให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้าน อย่าลืมทำให้เสร็จนะคะ พรุ่งนี้หัวหน้าห้องรวบรวมส่งที่โต๊ะครูด้วย
ฝากด้วยนะ
อ้าวหัวหน้าบอก
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
การบ้านที่ครูให้ไปให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ อย่าให้เพื่อนทำให้ ถ้าครูจับได้ ครูจะหักคะแนนทั้งคู่ อ้าวหัวหน้าบอก
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู ฝากด้วยนะ
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวครูจับได้
ช่วยเราหน่อยนะ เห็นแก่ความเป็นเพื่อน
ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
หญิง ไปตามเหียนมาพบครูหน่อย
ค่ะ ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
นั่งก่อนลูก
ขอบคุณค่ะ
หนูทำการบ้านให้เพื่อนใช่ไหมลูก
เปล่านะคะ หนูไม่ได้ทำให้นะคะ แหลนเขาทำเองค่ะ
อย่าโกหกครูนะลูก มันบาปนะ
หนูไม่ได้ทำให้เพื่อนจริงๆค่ะ
ทำไมตัวหนังสือและเนื้อหาเหมือนกันเลย
เขาจ้างให้หนูทำให้ค่ะ
หนูทำแบบนี้ไม่ถูกนะลูก ถ้าหนูทำให้เพื่อนตลอด มันก็เท่ากับว่าเรากำลังทำร้ายเพื่อน สักวันเพื่อนจะทำอะไรเองไม่เป็น ถ้าเรารักเพื่อน หวังดีกับเพื่อน อย่าทำแบบนี้อีกนะ ถ้าครูเห็นครูจะหักคะแนนพฤติกรรมของหนูนะ
ค่ะคุณครู
เข้าใจแล้วนะ หนูไปได้ แล้วบอกแหลนมาพบครูด้วย
ค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นั่งลงลูก แหลน หนูใช้เพื่อนทำการบ้านให้ใช่ไหมลูก
ครูรู้ได้ยังไงคะ
จะไม่รู้ได้ยังไง ก็ตัวหนังสือเหมือนกันขนาดนี้ ดูสิลูก
ค่ะ หนูให้เพื่อนทำให้ค่ะ แต่หนูไม่ได้ให้เพื่อนทำให้ฟรีๆนะคะ
หนูทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ การที่เราจ้างเพื่อนให้ทำการบ้านให้ มันก็เท่ากับว่าเรากำลังทุจริต ถ้าเราทำต่อไปเรื่อยๆ อาจจะกลายเป็นนิสัยติดตัวไปในอนาคต หนูจะอยู่ในสังคมได้ยังไง เพราะคงไม่มีใครชอบคนขี้โกง และที่สำคัญ หนูจะกลายเป็นคนไม่มีความรู้ เพราะหนูไม่เคยทำการบ้านเองและทบทวนหนังสือเรียนเลย
ค่ะ หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ดีมากลูก งั้นหนูไปเรียนวิชาต่อไปได้แล้ว
เฮียน วิชาฟิสิกส์มันยากมากเลยอะเราทำไม่ได้อะช่วยเราเป็นครั้งสุดท้ายนะ
แหลน เราว่าเธอทำเองดีกว่านะ ที่ผ่านมาน่ะ เราเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเราสองคน แต่ตอนนี้มันมากเกินไปแล้ว เอะอะอะไรเธอก็ใช้แต่เงินเป็นทางออกในการแก้ปัญหา แล้วถ้าต่อไปเธอไม่มีเงินล่ะ